Redmi Note สิบเอ็ด ครับ มือถือที่มาพร้อมกับหน้าจอที่สีสันสดใส เลือกหน้าจอที่เป็นตัว AMOLED นะครับ ตัวนี้หน้าจอของเขา เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วย ขนาดของหน้าจอของเขา หกจุดสี่สาม นิ้ว Full เอช ดี Plus ครับ มาพร้อมกับ CPU ของเขาคือ Snapdragon หกแปดศูนย์ ที่สถาปัตยกรรมแบบ หก นาโนเมตร แบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และให้ fast charge มาที่ สามสิบสาม วัตต์ครับ เอาเป็นว่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก หกสิบ นาที หรือประมาณชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองครับมาพร้อมกับกล้องหลังนะครับ เรียกว่าครบทุกระยะนะครับ โดยกล้องหลังตัวหลักของเขา ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มี Ultrawide แปด ล้านพิกเซล ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด องศานะครับ อีก สอง ตัวครับ ตัวหนึ่งเป็น Depth Sensor สำหรับทำหน้าชัดหลังเบลอ และอีกหนึ่งตัวสำหรับการถ่าย macro นั่นเอง ในขณะที่กล้องหน้าของเขานะครับ ตัวนี้กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซล อะไรที่เรียกว่าอยากได้ให้มาครบๆจริงๆนะครับ ลำโพงคู่ด้วย แล้วก็ตัวนี้รองรับ สี่จี นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวข้อดีและข้อสังเกตต่างๆกับตัว Redmi Note สิบเอ็ด จากการใช้งานมากว่า หนึ่ง สัปดาห์ครับผม สวัสดีชาว bumpupit ครับ วันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิวตัว Redmi Note สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์ที่เปิดตัววันนี้วันที่ผมลงคลิป แล้วก็ผมได้เครื่องมาประมาณสักเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ใช้งานนะครับ ตัวนี้ใส่ซิมรองรับ สี่จี เท่านั้นนะ ไม่รองรับ ห้าจี นะครับ แล้วก็ผมคาดเดาราคาก็น่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน บวกลบละกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนอาจจะมองแบบไปมือถือ ห้าจี ใช่ป่ะ แต่จริงๆนะผมบอกว่าเออผมผมใส่ซิมไปนะ ผมลอง test speed ดูอีกทีว่าเฮ้ยตอนนี้ สี่จี มันเร็วเท่าไหร่แล้วคือ สี่จี เนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าวิ่งแบบใช้ซิมอยู่ข้างนอกเนี่ยมันไม่ถึง หนึ่งร้อย เมกหรอก ประมาณสัก ห้าหกสิบ นี่ก็ถือว่าเร็วมากๆนะ คือถ้าเกิดว่าจะเทียบความเร็วกับ ห้าจี ห้าจี มันเร็วกว่าอยู่แล้ว ตัวนั้นนะหลักแบบ สามสี่ร้อย อะไรประมาณนี้นะ คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แอป หรือใช้อะไรมันอาจจะมองไม่เห็นคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการดาวน์โหลด หรือว่าแชร์ hotspot แล้วก็ต้องการดาวน์โหลดไฟล์อะไรต่างๆเนี่ย ห้าจี เนี่ยมันจะต้องแรงกว่าอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหา ห้าจี อาจจะต้องข้ามตัวนี้ไป แต่ถ้าเกิดว่าใครมองว่า สี่จี มันเพียงพอแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ อ่ะ Redmi Note สิบเอ็ด ตัวนี้ที่ส่งมาให้ผมเนี่ยเป็นสีตัว Graphite Grey นะครับคือสีออกดำๆด้านๆอะไรประมาณนี้ จริงก็มี สาม สีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน แต่ว่าสีที่ได้มาเนี่ยคือ Graphite Grey นะครับ ในกล่องของเขามีอะไรมาให้เราบ้าง ก็เรียกว่าครบนะขาดเฉพาะหูฟังนะครับ ตัวเคสมีแถมมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้เป็น fast charge สามสิบสาม วัตต์ก็ให้มาเรียบร้อยคู่มือต่างๆ เข็มจิ้มซิมต่างๆ จริงๆ Redmi Note เนี่ยก็เป็นมือถือตระกูลที่ผมว่าหาซื้อออนไลน์ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็ผมว่ามือถือตัวนี้เนี่ยในราคานี้ไม่รู้เท่าไหร่นะ เจ็ดพัน แล้วกันผมตีซะว่า เจ็ดพัน แล้วกันนะครับ ก็เป็นมือถือที่ถือว่าเป็นมือถือใช้งานนะครับ ใครอยากได้ Snapdragon ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วกันนะครับ อันนี้มาดูดีไซน์ของเขากันก่อนนะครับ ตัวนี้หน้าจอของเขา หกจุด สี่สาม นิ้วนะครับเอ่อ Full เอช ดี Plus แล้วก็จอเป็น AMOLED อันนี้ต้องชมก่อนเลยว่าจอตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบในราคาเดียวกันได้จอ AMOLED เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าจอ AMOLED ข้อดีของเขาคือมันสู้แสงได้ดีและสีสันเนี่ยแจ่มมากๆเลยนะครับดีไซน์ของด้านหน้าของเขาเนี่ยจะดีไซน์มาเป็นที่เรียกว่าเป็นตัว dot display หรือว่ามีกล้องหน้าเจาะรูอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับกล้องหน้าของเขาก็คือ สิบสาม ล้านพิกเซลแหละ ผมก็ชื่นชอบมาหลายตัวแล้วนะสำหรับตัวที่เป็นกล้องหน้าของตัว Redmi นะครับคือมันถ่ายออกมามันดูเป็นธรรมชาติ แล้วมันไม่ดูเวอร์จนเกินไปดูสวยอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวผมลงรูปให้ดูแล้วกันตอนที่ผมถ่ายรูปนะครับแล้วก็ดีไซน์ของเขานะครับถ้าเราจะมาดูตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์ด้านข้างตรงนี้เขาจะมีสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างนะครับมีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับด้านข้างด้านขวานะด้านล่างของเขานะครับก็มีลำโพงหนึ่งตัวนะครับช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น Type C นะครับตรงไมโครโฟนหนึ่งตัวนะครับด้านล่างนะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีช่องสำหรับใส่ซิมเขาจะดันขึ้นไปอยู่ข้างบนนิดนึงนะครับถอดออกมาก็จะรองรับสองนาโนซิมแล้วก็ใส่ตัว micro เอส ดี card เพิ่มได้นะอันนี้แยกอิสระต่อกันเลยนะครับตัวนี้ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะก็ให้มาเยอะแหละแต่ก็สามารถที่จะใช้ได้อีกนะครับด้านบนของตัวเครื่องนะครับก็จะมีนะครับลำโพงหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ช่องสำหรับเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลอันนี้อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็จะมีสำหรับไมโครโฟนตัดเสียงนะครับแล้วก็จะมีตัวอินฟราเรดของเขาคือตัวที่เป็น Redmi เนี่ยเขาก็จะมีอินฟราเรดสำหรับผมเล่าหลายตอนแล้วคือเวลาผมไปที่ไหนแล้วผมไม่ไม่เจอรีโมทอะไรเงี้ยผมก็จะค้นหารีโมทจากโทรศัพท์แล้วก็สามารถที่จะ control ได้ไม่ว่าจะเป็นแอร์เป็นทีวีอะไรแบบนี้นะโอเคในเรื่องของกล้องครับมาดูด้านหลังของตัวเครื่องกันบ้างนะครับด้านหลังเขาเขียนว่า Redmi นะครับแล้วก็กล้องเขาเรียงกันมานะครับกล้องตัวใหญ่สุดก็คือกล้องที่มีความละเอียดสูงสุด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เรียงมาอีก สาม ตัว มี Ultra Wide มาให้นะครับมี Macro มาให้มี Depth Sensor มาให้ก็ถือว่าครบนะแล้วก็มีตัวตัว Flash แอล อี ดี มาให้คือ ถ้าบางทีมันบางรุ่นมันก็จะไม่มี Ultra Wide อย่างเงี้ยเราก็เสียดายทำไมไม่มี Ultra Wide แต่ตัวนี้เนี่ยถือว่าให้มาอย่างครบครันจริงๆนะครับโอเคครับมาในส่วนของการใช้งานกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัว MIUI เวอร์ชันสิบสาม นะครับแล้วก็ครอบบน Android เวอร์ชันสิบเอ็ด เรียบร้อยนะครับ RAM หก ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับสำหรับตัว Snapdragon หกแปดศูนย์ นะเราลองเช็คคะแนน AnTuTu ดูเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับก็อยู่เป็นคะแนนของตัว CPU ประมาณ แปดหมื่นสองพัน จี พี ยู อยู่ประมาณสัก สี่หมื่นหกพัน นะครับตัวนี้เนี่ยได้หน้าจอที่มี refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยสำหรับการใช้งานแบบไหลลื่นนะคือผมว่าจอเนี่ยน่าจะเป็นจุดเด่นหลักๆของตัว Redmi Note สิบเอ็ด ตรงนี้เลยก็ว่าได้คือถ้าจะชนะกับคู่แข่งนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับในเรื่องของจอและก็ความไหลลื่นการใช้ Snapdragon นะฮะการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok YouTube อะไรแบบนี้นะก็ไหลลื่นดีนะครับในส่วนของตัว Netflix นะครับตัวนี้เป็น แอล วัน ด้วยรองรับความละเอียดที่เป็น Full เอช ดี นะครับถือว่าให้มาคุ้มค่ามากๆในราคาเดาซะว่า เจ็ดพัน บวกลบแล้วกันนะครับในเรื่องของการใช้งานไม่ต้องห่วงนะครับ signature ของเขาก็จะมี ไอ อาร์ สำหรับการ control อะไรต่างๆผ่านทางอินฟราเรดด้วยนะครับคราวนี้ นิดนึงครับ สิ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือว่าตัวนี้มาพร้อมกับ Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ผมก็ลองใช้งานทั่วๆไปเนี่ย ถือว่าเป็นมือถือที่ใช้งานทั่วๆไปได้ดีมากๆอยู่แล้วนะ อันนี้อยากให้ลองฟังในเรื่องของเสียงบ้าง ผมจะบอกว่าตัวนี้เสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะกระหึ่มมาก เพราะว่าลำโพงเนี่ยให้ลำโพงคู่มาเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะครับผ่านทางลำโพงคู่ของตัว Redmi Note สิบเอ็ด ตัวนี้พร้อมๆกันนะครับ
ในส่วนของเสียงจากลำโพงคู่เท่าที่ได้ฟังนะครับ เรียกว่าเสียงเนี่ยมาครบทุกมิติเลยนะครับ ทั้งทุ้มกลางแหลมเลย แล้วก็เสียงกระหึ่มมากๆเลยทีเดียวนะครับพอเปิดสุดนี่เสียงดังมากครับ ถือว่าลำโพงสองตัวนี้ทำออกมาได้ดีครับ ในส่วนของเกมกันบ้างครับ วันนี้ผมขออนุญาตลองหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับ พับจี นะครับ กราฟิกเนี่ยปรับได้สูงสุดคือสมดุลนะครับ ส่วน frame rate เนี่ยจะปรับได้สูงสุดก็คือระดับสูงเนาะ เอ่อ ถามว่า Snapdragon หกแปดศูนย์ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเล่นเกมได้ไหมเอ่อเล่นเกมได้ในระดับกลางๆนะครับ ถือว่าก็ยังปรับกราฟิกได้ไม่สุดมาก แต่ว่าเท่าที่ปรับได้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมก็อัดหน้าจอไปด้วยเนี่ยนะครับ ถามว่าเกมลื่นไหมก็ลื่นนะฮะ สามารถที่จะเล่นได้อย่างลื่นๆนะครับ เอ่อ ในเรื่องของความร้อนนะครับ ทำได้ดีนะ ผมว่าควบคุมความร้อนได้ดีสำหรับ Snapdragon ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของการกินแบตก็ เอ่อ อาจจะนิดหน่อยนะครับใกล้เคียงกับตัวอื่นนะครับ ไม่ได้กินมากแต่อย่างใดนะครับ ในเรื่องของการกินแบต โดยรวมถือว่าดีครับ แต่ว่ากราฟิกเสียดายมันไม่สูงเท่าไหร่นะครับ
เอาละครับมาในส่วนของกล้องกันบ้างครับกล้องตัวนี้ที่ผมบอกไปว่าก็ถือว่าให้มาครบดีทีเดียวนะครับ กล้องที่มีความละเอียดห้าสิบล้านพิกเซลเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเอาไป crop เอาไปขยายได้ แต่ว่าสีของภาพเนี่ยอาจจะดูแบบเขาเรียกว่าดูธรรมชาติมากไม่ได้แบบสีจัดมากๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับผมก็มองว่าในส่วนของการปรับฟุ้งฟิ้งมันยังฟุ้งฟิ้งน้อยไปนิดนึงนะฮะหน้าผมบางทียังแอบดำนิดนึงแต่ว่ามันเป็นความดำที่มาจากหน้าผมเองนะฮะแต่จะบอกว่า มันถ้าเกิดเทียบกับกล้องหน้าผมชอบกล้องหน้ามากกว่าในการถ่ายเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยกล้องหน้าผมชอบมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของ Ultra Wide ก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของ Macro ก็ทำได้ดีสีมันจะสดมากขึ้นในส่วนของการถ่าย Macro นะครับคราวนี้ในส่วนของงานวิดีโอบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยกล้องหลังงานวิดีโอของเขาเนี่ยถ่ายได้สูงสุดก็คือ Full เอช ดี ที่ หกสิบ frame rate per second นะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าก็ถ่ายได้ที่ สามสิบ frame rate per second นะผมลองทำดูแล้วแล้วก็หาฟังก์ชันในเรื่องของการการสั่นตัวนี้จะไม่มีการสั่นก็จะมีความสั่นไหวในเวลาที่เราถ่ายวิดีโอประมาณหนึ่งนะประมาณหนึ่งนะครับมีโหมดการ crop ให้เป็นภาพยนตร์อยู่นะครับคุณสามารถใช้ในการถ่ายวิดีโอให้ feeling เหมือนหนังได้หรือว่าจะถ่ายรูปแล้วก็ crop เป็นแบบภาพยนตร์แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่รองรับการถ่ายที่เป็นแบบ โฟร์ เค เลยนะคุณผู้ชมจะไม่เจอทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังในการถ่าย โฟร์ เค เลยก็ว่าได้ครับเอาละครับมาถึงบทสรุปของตัว Redmi Note สิบเอ็ด นะครับทั้งข้อดีและก็ข้อสังเกตหรือว่าข้อเสียที่หลายๆคนพูดถึงแล้วกันนะครับอ่ะผมพูดถึงข้อดีก่อนแล้วกันนะครับข้อดีในเรื่องของหน้าจอเนี่ยอะไรที่แบบว่าใช้ AMOLED เนี่ยนะครับจอมันจะสวยแบบมันจะสีสันดีมันสู้แสงได้ดีอย่างแน่นอนและขนาดมันก็กำลังดี หกจุดสี่สาม นิ้วไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป จอที่เป็น refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยถือว่าไหลลื่นดีนะครับ เราเรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียวในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นในเรื่องของเกมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า มันอาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่นักสำหรับตัว Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ ในเรื่องของกราฟิกอะไรต่างๆ มันอาจจะยังปรับได้ไม่สุด แต่ถามว่ามันไหลลื่นไหม มันทำได้ดีอยู่แล้วนะ ในส่วนของการใช้ Snapdragon ตระกูล หก ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของตัวการถ่ายรูปนะครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบก็คือเรื่องของกล้องหน้า แล้วก็กล้องหลังที่มันให้มาครบทุกระยะนะครับ ภาพสีออกจากธรรมชาตินะ ไม่ได้เน้นสีจัดมากมายอะไรนักนะครับ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยก็ขาดเฉพาะตัวที่เป็น โฟร์ เค แล้วก็การสั่นนะที่มันไม่มีนะครับ ก็เสียดายมากๆเลยทีเดียว คราวนี้ในเรื่องของการใช้งานไม่ห่วงอะไรนะครับ เอ่อ เรื่องของแบตเตอรี่ เอ่อ ผมมองว่าวันหนึ่งอยู่ได้นะครับ ถ้าข้ามวันก็อาจจะต้องใช้ตัวที่เป็น fast charge สักนิดนึง เพราะว่าผมมองว่าแบตเตอรี่มันค่อนข้างที่จะไหลเหมือนกันประมาณหนึ่งนะที่ผมลองใช้ดูนะครับ อย่างอื่นไม่ติดอะไรเลยครับ ก็ตัวนี้รองรับแค่ สี่จี เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครที่มองหามือถือ ห้าจี อยู่ก็อาจจะต้องมองข้ามตรงนี้ไปเลย เพราะว่ามันแค่ สี่จี ความเร็วเนี่ยไม่ถึง หนึ่งร้อย เมกอะ เท่าที่ผมลองวัดจากข้างนอกดูนะ แต่ถ้าคุณอยู่บ้านนะครับ รองรับ Wi-Fi ครบอยู่แล้วนะ ก็สามารถที่จะใช้ได้แบบสบายๆนะครับ ถ้าอย่างที่ผมไปว่าถ้าในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ มันเร็วต่างกันนิดหน่อยนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องดาวน์โหลดหรืออะไรแบบนี้นะ ตัว สี่จี ตัวนี้ก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือมือถือที่เรียกว่าเน้นใช้งานทั่วๆไปนะครับ ถ่ายรูปได้เรียกว่าครบๆเล่นเกมได้ คือเขาเรียกว่าเป็นมือถือแบบครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้ในราคาที่ผมว่าทุกคนต้องรู้แล้วล่ะตอนนี้ว่ามันจะว้าวกว่า เจ็ดพัน หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ Redmi Note สิบเอ็ด ตัวนี้สามารถถามผมมาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบทุกอันที่ผมทราบ หรือว่าถ้าอะไรยังไม่ทราบก็จะตอบให้แล้วก็อยากให้ลองเกมอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้เลยครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ พบกันใหม่ตอนหน้ากับ BumpUpIT วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ